และในตอนนี้นะคะเรากำลังเดินไปที่ MSU Space ค่ะ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับหอในนะคะ และนี่คือบริเวณด้านหน้าของ MSU Space ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในกันเลยค่ะ นี่คือบริเวณชั้น 1 ค่ะ และนี่คือบริเวณชั้น 2 นะคะ ซึ่งมีห้องที่สามารถมานั่งอ่านหนังสือหรือทำงานกลุ่มได้ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมสำนักวิทยาบริการด้วยกันนะคะ ไปกันเลย และนี่คือสำนักวิทยาบริการของเราค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมชั้นหนึ่งกันนะคะ ว่ามีห้องอะไรกันบ้างไปกันเลย และนี่คือห้องอ่านหนังสือ 24 ชั่วโมงของเรานะคะ ซึ่งสามารถมานั่งทำงานและอ่านหนังสือได้ค่ะ เพราะว่าแอร์เย็นมากและเงียบสงบมากด้วยค่ะ และห้องตรงข้ามนะคะ จะเป็นห้องซ้อมเต้นค่ะ ซึ่งมี 2 ห้องด้วยกันค่ะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ ขึ้นไปชั้น 2 กันดีกว่า และตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักวิทยาบริการชั้น 2 กันแล้วนะคะ อย่าลืมติดบัตรก่อนเข้าใช้งานกันนะคะทุกคน
และนี่คือบริเวณภายในชั้น 2 นะคะทุกคน มีศูนย์สารนิเทศอีสานสิรินธรไปอ่านหนังสือด้วย เงียบมาก ต่อไปจะพาขึ้นไปชั้น 3 กันเลยนะคะ ชั้น 3 มีหนังสือให้อ่านเยอะมากเลยค่ะทุกคน มีโต๊ะนั่งทำงานอ่านหนังสือด้วย มีคอมพิวเตอร์ให้สืบค้นข้อมูลด้วยนะคะ โต๊ะนั่งทำงานอ่านหนังสือชั้น 3 เยอะมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปขึ้นไปชมชั้น 4 กันเลย
บริเวณชั้น 4 นะคะ ก็จะมีห้องศึกษาค้นคว้า 3 ห้องนะคะ มีห้อง C B แล้วก็ A ค่ะ สามารถสแกน QR code แล้วก็จองได้เลยนะคะ
อันนี้จะเป็นห้องศึกษาค้นคว้า B ค่ะ
จากห้องศึกษาค้นคว้านะคะ ก็จะเป็นห้องฝึกอบรมสืบค้นสารสนเทศค่ะ สามารถมาใช้บริการคอมพิวเตอร์ในห้องได้ค่ะ อย่าลืมมาใช้บริการสำนักวิทยาบริการกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่สำนักคอมพิวเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาเข้าไปดูโซนข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับตรงนี้นะคะจะเป็นโซนตู้กดน้ำค่ะ ถ้าใครหิวก็สามารถเดินออกมากดน้ำตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตั้งไปเลย นะคะก็จะเป็นโซน study room ค่ะ ที่สามารถเอาไว้นอนผ่อนคลายร้องเพลงหรือว่าดูหนังได้ค่ะ